มาเลยไม่ต้องรอครับ เอกิติเก้บินมาลิเวอร์พูลวันนี้นะครับตรวจร่างกายนะครับวันอังคารนะครับผมฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังยืนยันอัปเดตความคืบหน้าดีลลิเวอร์พูลคว้าตัวอูโก้เอกิติเก้นะครับว่าเอกิติเก้เนี่ยจะเดินหน้ามาที่เมอร์ซี่ไซด์วันนี้เลยครับก่อนเข้ารับการตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้วันอังคาร ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงครับบรรดาสื่อต่างๆพากันยืนยันว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับบรรลุตกลงราคากับเอกิติเก้ ด้วยค่าตัวรวมนะครับเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์หรือว่า เก้าสิบสองจุดห้า ล้านยูโร โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับผมจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยหกสิบเก้าล้านปอนด์แปดสิบล้านยูโรแล้วก็มี add-on ที่เป็นไปได้อีกราวๆสิบล้านปอนด์ก็ประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านยูโรขึ้นอยู่กับความสำเร็จส่วนตัวของสโมสรนะครับ คาดการณ์ว่าอูโก้เอกิติเก้ครับจะเดินทางมาตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้และเมื่อเสร็จสิ้นเขาก็จะบินมาสมทบเพื่อนร่วมทีมที่ฮ่องกงนะครับ ล่าสุดครับโรมาโน่ได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าเอกิติเก้วัยยี่สิบสามปีจะเดินทางมาเมอร์ซี่ไซด์ในวันนี้นะครับคือวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมวันนี้เลย เพื่อเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายในวันถัดไปก่อนเซ็นสัญญายาวหกปีเป็นผู้เล่นใหม่ต่อจากฟลอเรนเวียสเจเรมี่ฟิมปรงแล้วก็มิรอสเคอร์เคสนะครับ ก็ถือว่ามาเลยไม่ต้องรอนะครับ จบดีลที่ เอ่อเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์นะครับ เมื่อเช้าครับสื่ออย่างเดนติกก็รายงานตรงกันแล้วครับว่า ตกลงกันละแฟรงก์เฟิร์ตกับลิเวอร์พูลจบที่เจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ แนวทางการทำข้อตกลงระหว่างสองสโมสรเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ซึ่งเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเจ้าตัวอยากย้ายมาลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ เอกิติเก้เนี่ยยิงไปยี่สิบสองประตูกับอีกสิบสองแอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเป็นฤดูกาลแรกแบบเต็มตัวกับแฟรงก์เฟิร์ตหลังย้ายมาจากเปเชนะครับแบบยืมตัวในตอนแรกเมื่อมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่ ก่อนย้ายแบบถาวรซัมเมอร์นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรก็คือซัมเมอร์ก่อนก็ย้ายมานะครับผม แล้วก็มาลิเวอร์พูลต่อเลยนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อของอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับ โอ้จบยังไงครับฉะนั้นของพาดิวส์นะครับอดีตกุนซือชื่อดังครับเชื่อว่านิวคาสเซิลเจอปัญหาอิซักเอียงมาทางลิเวอร์พูลหงแดงอลันพาดิวส์ครับอดีตกุนซือนะครับเชื่อว่าตอนนี้นิวคาสเซิลพยายามจัดการสถานการณ์ภายหลังอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวเก่งคล้อยตามความสนใจของหงแดงลิเวอร์พูล อิซักเนี่ยตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลครับก่อนที่เอ็ดดี้ฮาวสั่งให้เขาอยู่บ้านเพื่อลดความกดดันในเกมอุ่นเครื่องกับกลาสโกว์เซลติกเมื่อวันเสาร์ พาดิวส์ครับบอกว่า เมื่ออ่านบรรทัดต่างๆแล้วผมอยากบอกแบบนี้นะ ว่าดูเหมือนนักเตะเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเอ็ดดี้ฮาวเลยขยับเขามาแล้วนำมันเอาออกจากความสนใจ เมื่อนักเตะต้องการย้ายโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนจากการกระทำและอาจจะสร้างปัญหาได้อิซักไขว้เขวหรือเปล่าผมอยากบอกว่ามันน่าจะใช่ดังนั้นพวกเขาก็ต้องพยายามต่อสู้ เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยพยายามทำให้มันเพลาลงแต่มันจะไม่หายไปไหนจนกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะจัดการธุรกิจของตัวเอง นักเตะคนอื่นพวกนักเตะรุ่นใหญ่ตามปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ฝั่งกับนักเตะไม่ว่าจะ สโมสรตัดสินใจทำอะไรพวกเขาทุกคนต้องการความก้าวหน้าในอาชีพสัญญาที่แพงขึ้นสโมสรใหญ่ขึ้นอย่าไปคิดว่าพวกเขาทำไม่ได้หรือว่าไม่ได้ทำพวกเขาทำได้อยู่แล้ว เรื่องของลิเวอร์พูลนั้นผมคาดว่านักเตะคนอื่นไม่ได้ถูกรบกวนอะไรแน่นอนว่าพวกเขาต้องการให้อิซักอยู่ต่อเพราะเขาน่าจะพาไปสู่ความสำเร็จมาสู่สโมสร แต่วันใดวันหนึ่งอาจถึงตาของพวกเขาดังนั้นพวกเขาอยากเห็นสโมสรปฏิบัติต่อนักเตะอย่างถูกต้องและเหมาะสมคุณต้องพยายามค้นหาความสมดุลให้เจอ นิวคาสเซิลเคยเสียนักเตะสำคัญให้ลิเวอร์พูลมาแล้วในอดีตทั้งเบลลี่แอนดี้แคโรตอนที่ผมคุมทีมอยู่ที่นั่นผมรู้ดีว่าแฟนนิวคาสเซิลเป็นยังไงพวกเขาจะไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่พวกเขาจะค่อนข้างวิตกในค่ำคืนนี้นะครับ เขาก็ชี้ว่านิวคาสเซิลอาจจะเจอปัญหาเพราะว่าทางอิซักเนี่ยเหมือนมีใจแล้วก็เอ็นเอียงมาฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจบยังไงนะครับ สถานการณ์ก็ถือว่าคลุมเครืออยู่นะตอนนี้สำหรับอิซักก็มีความสนใจจากทีมอื่นที่ยังไม่ใช่ลิเวอร์พูลก็มีนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโดดเด่นสุดที่ให้ความสนใจเขาเนาะ อืมอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีก็ สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมครับใจนักเตะอาจจะไขว้เขวนะครับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เออมันก็เป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ดูข่าวสารของอิซักแล้วครับมาดูข่าวสารของราสมุสฮอยลุนกันหน่อยนะครับอ่ะของแรดฟอร์ดกันก่อนแล้วกันนะครับ แรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดครับโอ้โห จากด้านของ แรดฟอร์ดนะครับคาดว่าจะเปิดตัวกับบาร์ซ่าวันพุธนะครับสวมเสื้อเบอร์สิบเก้านะครับผม รายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบครับเอารูปมาคัสแรดฟอร์ดว่าที่กองหน้าคนใหม่ของบาร์ซ่าขึ้นปกพร้อมระบุว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันพุธนี้ เซียแรดเนี่ยเดินทางถึงบาร์ซ่าเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้ก่อนย้ายมาแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด พาดหัวของมุนโดเดปอร์ติโบนะครับฉบับเช้าวันจันทร์ก็บอกว่า ดาวเตะอังกฤษการเซ็นสัญญารายที่สองของบาร์ซ่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก อยู่ในบาร์เซโลนาแล้วและจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้ เขาจะได้รับการเปิดตัวช่วงบ่ายวันพุธและจะเดินทางไปทัวร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้วันพฤหัสบดีและเขาอาจจะสืบทอดเบอร์สิบเก้าจากลามินยามาลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รอดูนะครับ สื่อกาตาลันเองก็ยืนยันว่าฮันซี่ฟลิกครับมีแผนใช้แรดฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ รายงานของสปอร์ตครับบอกว่าฮันซี่ฟลิกกุนซือบาร์ซ่าครับมีแผนการอย่างชัดเจนแล้วในการจะใช้งานมาคัสแรดฟอร์ดว่าที่แนวรุกคนใหม่ของทีม แม้จะมีความยืดหยุ่นในการเล่นในบทบาทกองหน้าตัวเป้าแต่คาดว่าปีกจะเป็นตำแหน่งหลักของแรชฟอร์ดกับบาร์ซ่า ปัจจุบันฟลิกนะครับมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และเฟรันตอเรสเป็นตัวเลือกกองหน้าตัวเป้าขณะที่ดานิเอลโอโมก็สามารถเล่นในตำแหน่ง false nine ได้เมื่อจำเป็น ด้วยเหตุนี้ครับแรชฟอร์ดจึงไม่มีความจำเป็นอย่างชัดเจนที่ต้องเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวกลางเนื่องจากเขาเนี่ยเล่นทางฝั่งซ้ายเป็นหลักตลอดอาชีพการแข่งของเขานะการใช้ประโยชน์จากเขาในตำแหน่งนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากกว่า แล้วก็มีโอกาสมากมายสำหรับแรชฟอร์ดที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายท่ามกลางรายงานที่คาดว่าราฟินญาจะถูกปรับเข้ามาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกตรงกลางมากขึ้นในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก มีความเชื่อมั่นอย่างมากว่าแรชฟอร์ดครับจะสร้างความประทับใจในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่บาร์ซ่าแต่แรงกดดันจะตกอยู่ที่เขาในการทำผลงานออกมาเท่านั้นเองนะครับทำได้ไม่ได้รอดู ดูข่าวสารของราสมุส ฮอยลุนกันหน่อยนะครับสื่ออิตาลีครับหรือว่ายูเวนตุสมิลานเนี่ยสนใจรับเซ้งฮอยลุนนะครับรายงานข่าวจากคาซิโอเมอร์กาโต้ครับบอกว่ายูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานกำลังให้ความสนใจราสมุส ฮอยลุน หัวหอกกรวยจราจรของปีศาจแดงแมนยูนะครับทำไมต้องเรียกว่ากรวยจราจรนะครับ ส่วนหน้าวัยยี่สิบสองปีอย่างฮอยลุนเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนักนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาตาลันตามาที่แมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่าตัวแพงโคตรๆเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ทำได้แค่สี่ลูกจากสามสิบสองเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ถือว่าฟอร์มหลอยถ้วยมาก แม้สัญญาของไฮลุนจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด แล้วก็มีออปชั่นเพิ่มอีกหนึ่งปีแต่อนาคตของไฮลุนกลับยังไม่แน่นอน ดาวยิงชาวเดนมาร์กรายนี้ยังมีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในตำแหน่งของแมนยูนะและจะย้ายออกจากทีมก็ต่อเมื่อสโมสรตัดสินใจว่าต้องการปล่อยเขาจากทีมจริงๆอย่างไรก็ตามนะครับการมาถึงของมาติอุส กุนยาและไบรอัน เอมโบโมจากเบรนท์ฟอร์ดอาจจะทำให้ฮอยลุนเนี่ยต้องพิจารณาอนาคตใหม่ แล้วรายงานจากคาซิโอเมอร์คาโต้ครับบอกว่ายูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานสองทีมจากเซเรียอาเนี่ย ต่างกำลังพิจารณาการคว้าตัวฮอยลุนแต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการในขณะนี้ แมนยูครับเคยตั้งค่าตัวฮอยลุนไว้ที่ราวๆสี่สิบล้านปอนด์แต่ไม่มีสโมสรใดยื่นข้อเสนอเข้ามา ทำให้พวกเขาเริ่มพิจารณาทางเลือกในการปล่อยยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาด ในฝั่งของยูเวนตุสฮอยลุนอาจจะกลายเป็นทางเลือกหากพวกเขาปล่อยดูซานวลาวิชออกจากทีม ยูเวนตุสเนี่ยกำลังพยายามขายวลาโฮวิชและต้องการดึงตัวเรนดันโคโลโมนี่มาจากเปเช่มาแทนที่ โดยมีแผนต้องการแนวรุกไว้ในทีมเนี่ยสามคนร่วมกับ มัวนี่แล้วก็โจนาธานเดวิด ขณะเดียวกันครับเอซีมิลานก็จับตาดูสถานการณ์เดียวกันอย่างใกล้ชิดโดยพวกเขากำลังเฝ้ารอดูความคืบหน้าของดีลวลาโฮวิชและมองไฮลุนเนี่ยเป็นทางเลือกหากพลาดเป้าหมายอื่น อิกลี่ตาเร่ครับอดีตผอ.กีฬาของไลซิโอเนี่ยซึ่งขณะนี้มีบทบาทในทีมงาน ที่เสริมทัพของเอซีมิลานได้ติดต่อโดยตรงกับแมนยูเพื่อสอบถามความเป็นไปได้นะครับในการย้ายทีมของราสมุสฮอยลุนนะครับ รอดูแล้วกันนะครับจบยังไงครับสถานการณ์ของฮอยลุนเองครับกลืนไม่เข้าขายไม่ออกครับ ไม่น่าจะอยู่ในแผนที่ดีของแมนยูนะบอกเลยนะครับประมาณนี้แล้วกัน ขอบพระคุณมากพี่น้องที่รับฟังข่าวสารครับเดี๋ยวอัปเดตได้ฟังแบบต่อเนื่องครับ